เมื่อคุณก้าวเข้าไปในอาณาเขตของป่า คุณอาจไม่ได้เป็นผู้ล่า แต่อาจกลายเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว และเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนผืนป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศลาว เนื่องจากเจ้าของเรื่องกับสามี ได้จัดทริปเดินป่าร่วมกับเพื่อนอีกสองคน โดยมีการว่าจ้างพรานท้องถิ่น ให้นำทางเข้าไปในพื้นที่ป่าลึก แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่พวกเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติ จะนำมาซึ่งเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นกลางป่าจนต้องพากันเดินทางกลับอย่างเร่งด่วน กับเรื่องที่มีชื่อว่า โปร่งดินต้องสาป ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณนุช ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องนี้เข้ามาทางอีเมลเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์หลอนที่คุณนุชส่งเข้ามาในครั้งนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เธอกับสามีได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง แล้วผมก็ต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณนุชบอกว่าในช่วงที่เกิดเรื่อง เธอยังคงเป็นผู้หญิงสายลุยและตอนนั้นก็เพิ่งจะคบหากับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็คือสามีของเธอในปัจจุบัน และในที่นี้ผมขอเรียกไปว่าสามีของคุณนุชเลยแล้วกันนะครับ คุณนุชบอกว่าสามีของเธอ เป็นคนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบ adventure ชอบกิจกรรมผจญภัยที่ท้าทายและยากลำบาก กิจกรรมต่างๆที่ตัวของสามีและคุณนุชทำร่วมกันอยู่เป็นประจำ ก็จะเป็นการไปท่องเที่ยวตามป่าเขา การขับรถโฟร์วีลขึ้นดอยและการเดินทางไปยังสถานที่ unseen ที่เดินทางเข้าไปถึงได้ยาก และด้วยความชื่นชอบการผจญภัยเหมือนๆกัน จึงทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองคน ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวเสี่ยงๆ และเหตุการณ์แปลกประหลาดอยู่บ่อยครั้ง ด้วยวิถีชีวิตเช่นนี้ จึงทำให้เธอและสามีเคยพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ ระหว่างการเดินทางเข้าไปในป่าอยู่ไม่น้อย และครั้งนี้เธอก็ขอหยิบยกเอาเหตุการณ์หนึ่งที่คุณนุชบอกว่ามันพีคที่สุดและยังคงจำได้แม่น มาถ่ายทอดผ่านช่องเล่าไปหลอนไป โดยเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นณน้ำตกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าของประเทศลาว น้ำตกแห่งนี้ที่พวกคุณนุชจะเดินทางไป หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน พื้นที่ป่าบริเวณนั้นก็ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มาก คือมันสมบูรณ์จนถึงขั้นที่มีดินโป่ง ให้สัตว์เล็กใหญ่ที่อาศัยอยู่ในผืนป่าลงมากิน มีเส้นทางช้างป่าที่เดินตัดผ่าน แล้วก็ยังมีสัตว์ใหญ่หลายชนิด ลงมาหากินดินโป่งอยู่ในบริเวณนั้นเป็นประจำ ซึ่งภาพจำเหล่านี้จะแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากทุกวันนี้มนุษย์ได้เริ่มบุกรุกเข้าไป จนส่งผลให้สิ่งเหล่านี้แทบจะเลือนหายไปหมด คุณนุชบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากการที่สามีของเธอเพิ่งจะได้รถคันใหม่มาหมาดๆ ก่อนที่เขาจะเข้ามาบอกกับคุณนุชว่าอยากจะหาสถานที่เพื่อไปทดสอบรถ หรือพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการที่จะไปออกทริปเข้าป่าเพื่อทดสอบสมรรถนะของรถนั่นเอง ก่อนที่การสืบเสาะหาสถานที่ที่เหมาะสมจะเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ในช่วงแรกคุณนุชก็คิดว่าสามีคงจะเลือกสถานที่ใกล้ๆอย่างเช่นผืนป่าในแถบจังหวัดใกล้เคียงที่สามารถเดินทางไปกลับได้สะดวก จนสุดท้ายก็ไปตกลงปลงใจอยู่ที่ผืนป่าแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศลาวซึ่งเธอก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ไปไกลถึงการข้ามประเทศ แต่เมื่อเห็นความตั้งใจของสามีประกอบกับคุณนุชซึ่งเป็นคนชอบเที่ยวป่าอยู่แล้วจึงไม่ได้ติดขัดอะไรนักแถมยังเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะได้ไปออกทริปผจญภัยไกลๆสักครั้ง การเดินทางในครั้งนี้คุณนุชบอกว่าจะมีเพื่อนร่วมทริปไปด้วยกันทั้งหมดประมาณสามคันคันแรกก็คือรถคันใหม่ของสามีส่วนอีกสองคันก็เป็นของเพื่อนสนิทสามีที่ร่วมเดินทางมาพร้อมกับพวกเขาโดยทริปนี้จะมีทั้งการเดินป่าแบบเต็มรูปแบบไม่เพียงแค่จะไปตั้งแคมป์นอนค้างคืนที่ริมน้ำตกแล้วก็ยังมีการเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อไปนอนอยู่บนห้างที่ถูกขัดเอาไว้ตามแบบฉบับของพรานป่าซึ่งสามีของคุณนุชเองก็ได้มีการติดต่อว่าจ้างพรานท้องถิ่นมานำทางเพื่อพาทุกคนเข้าไปยังแนวป่าลึกหลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกซึ่งห้างที่ไปนอนก็จะเป็นห้างที่พรานเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ แม้ผืนป่าแถบนั้นจะถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่มากแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่อันตรายจนเกินไป และก่อนที่ทั้งหมดจะออกเดินทางคุณนุชก็ไม่ลืมนะครับที่จะเอ่ยบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองให้ความเคารพนับถือเพื่อขอให้ทริปนี้ราบรื่นและเดินทางไปกลับได้อย่างตลอดปลอดภัยเนื่องจากเธอเองก็เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจอยู่พอสมควร แต่ทว่าขณะที่กำลังอธิษฐานขอพร หางตาข้างขวาของเธอกลับกระตุกอยู่ครู่หนึ่ง ในตอนแรกคุณนุชก็คิดแค่เพียงว่าอาการเหล่านี้อาจจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยทำให้ร่างกายของเธอแสดงอาการแต่ในอีกมุมหนึ่งเธอก็แอบคิดนะครับว่าหรือสิ่งนี้อาจจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่างกระนั้นเธอก็เลือกที่จะมองในแง่ดีและปัดความกังวลในหัวทิ้งไป จนกระทั่งคณะเดินทางมาถึงผืนป่าที่เป็นจุดหมาย ในคืนแรกที่กางเต็นท์นอนทุกอย่างมันก็เป็นไปตามปกติไม่มีเหตุการณ์ประหลาดหรือว่าสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นการนอนหลับเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีเสียงแปลกปลอมใดๆมารบกวนเลยแม้แต่น้อย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นในวันที่สองเมื่อพวกเขาเปลี่ยนที่พักและเข้าไปยังจุดที่ลึกกว่าเดิมโดยคุณนุชบอกว่าในช่วงบ่ายของวันที่สองพรานนำทางคนแรกก็ได้พาไปพบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งเขาสวมชุดแบบชาวบ้านพื้นถิ่นมีผ้าขาวม้าพาดไหล่พร้อมด้วยย่ามใบใหญ่ที่สะพายมาด้วยนอกจากนี้ยังมีกระเป๋าสะพายหลังอีกใบ แล้วก็ยังพกปืนแก๊ปยาวที่พรานป่านิยมใช้ติดตัวซึ่งจากการประเมินดูด้วยสายตาในเบื้องต้น คุณนุชก็คาดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นพราน พรานท้องถิ่นผู้นำทางมาตลอดสองวันแรกแนะนำว่าชายแปลกหน้าผู้นี้เป็นผู้ที่จะมารับช่วงต่อในการนำทางเนื่องจากเขามีความชำนาญในเส้นทางของเขตป่าลึกมากกว่าและเมื่อทุกคนเตรียมพร้อมกันเป็นที่เรียบร้อยพรานผู้นำทางคนใหม่ก็พาทั้งขบวนเดินลึกเข้าไปในป่า โดยลำดับของการเดินคือจะมีพรานเดินนำหน้าอยู่หัวขบวน ตามมาด้วยสามีแล้วก็คุณนุชและปิดท้ายด้วยเพื่อนอีกสองคนของสามีซึ่งในที่นี้ผมขอเรียกว่าคุณศักดิ์และคุณสายชนแล้วกันนะครับ สองคนนี้จะเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มรถโฟร์วีลที่มักจะออกทริปผจญภัยร่วมกันอยู่เสมอ คุณนุชเล่าว่าพวกเธอใช้เวลาเกือบครึ่งวันเต็มๆในการเดินเท้าออกจากเขตป่าอุทยานเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกที่อยู่ถัดเข้าไป ในตอนแรกเส้นทางบนพื้นก็ยังพอมีร่องรอยให้เดินได้สะดวกเพราะเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่เคยถากถางเอาไว้ทำให้พอมีทางดินที่กว้างพอให้คนได้เดินแถวตอนเรียงหนึ่งได้แต่ยิ่งย่างกลายเข้าไปในพื้นที่ที่ลึกมากขึ้นเท่าไหร่ ความราบเรียบของเส้นทางก็ค่อยๆเลือนหายเหลือเพียงพงหญ้าและเถาวัลย์ที่เกี่ยวพันกับต้นไม้เอาไว้แน่นจนทุกคนต้องหยิบมีดพร้าขึ้นมาฟันและถากถางให้พอเดินได้ต่อ แม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแต่คุณนุชก็บอกว่าความสนุกกลับเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ ยิ่งมีพรานมือดีมาร่วมเดินทางไปด้วยก็ยิ่งทำให้การเดินทางดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นราวกับตอนนั้นพวกเธอหลุดเข้าไปในฉากหนังผจญภัยสักเรื่อง พวกเขาพากันเดินอย่างต่อเนื่องจนเกือบจะถึงเย็นจนในที่สุดก็มาถึงจุดที่ใช้ขัดห้างนอนระหว่างทางคุณนุชก็สังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์ป่ามากมายที่เหยียบย่ำและทิ้งไว้บนพื้นดินร่วนเป็นทางยาวทั้งรอยเท้าของสัตว์กีบคู่และรอยอุ้งเท้าของสัตว์หลายชนิด และด้วยความอยากรู้เธอจึงเข้าไปถามกับพรานว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ผ่านมาทางนี้ ก่อนที่จะได้รับคำตอบว่ามีทั้งเก้ง กวาง อีเห็น ไปจนถึงสัตว์เล็กอย่างพวกหนูป่า เหตุผลที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยร่องรอยของสัตว์มากมาย ก็เนื่องมาจากว่าจุดนี้มันมีโป่งดิน ซึ่งเป็นแหล่งแร่ธาตุทางธรรมชาติ ที่สัตว์ป่าใช้เป็นยารักษาโรค แล้วก็ช่วยให้ร่างกายของพวกมันแข็งแรง พอให้อยู่รอดในผืนป่าอันโหดร้ายแห่งนี้ เพราะในวิถีของป่า มันคือโลกที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าย่อมอยู่รอด ส่วนผู้ที่อ่อนแอก็จะกลายเป็นเหยื่อ เพื่อให้ผู้ที่อยู่เหนือกว่านำไปใช้เป็นพลังงานให้มีชีวิตสืบต่อไป คุณนุชที่ได้ยินอย่างนั้น ก็เริ่มเข้าใจในสัจธรรมของป่า ว่าทุกชีวิตต้องพึ่งพากันและกัน แล้วก็ยังเบียดเบียนกันเพื่อความอยู่รอด ซึ่งมันก็คือวัฏจักรของธรรมชาติ แม้แต่ต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆ ก็ยังต้องดูดซับจุลินทรีย์ในดิน เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของตัวเอง และจุลินทรีย์เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกัน ไม่มีสิ่งใดหลุดพ้นจากวัฏจักรที่ธรรมชาติขีดไว้ ขณะที่คุณนุชกำลังปลดปล่อยความคิด ให้ล่องลอยไปกับปรัชญาทางธรรมชาติ เสียงของพรานก็ดึงให้เธอกลับมา เขาบอกกับสามีและคุณนุชให้ช่วยกันออกไปหาฟืนเพื่อนำมาก่อไฟ เพราะเมื่ออยู่กลางป่าลึก ความสว่างและความอบอุ่นในยามค่ำคืน ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เปลวไฟไม่เพียงแต่ช่วยไล่ความหนาว ที่แทรกซึมผ่านลมป่าได้เท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันพวกเขาจากยุงและสัตว์เล็กอื่นๆ อีกทั้งยังเป็นเครื่องหมายที่บอกตำแหน่งของคณะพวกเขาในป่าที่มืดมิด นอกจากนี้ยังเปรียบเสมือนสัญญาณที่เตือนให้สัตว์ป่าหรือสัตว์ดุร้ายหลีกหนีจากพวกเขาได้อีกด้วย หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากพราน คุณนุชกับสามีก็เร่งออกไปหากิ่งไม้แห้ง เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นฟืน ขณะที่เพื่อนอีกสองคน นั่นก็คือคุณศักดิ์และคุณสายชน ก็ช่วยกันซ่อมห้างเก่าบนต้นไม้ ห้างที่ดูเก่าและทรุดโทรม ราวกับถูกสร้างไว้เมื่อหลายปีก่อน โดยพรานบอกกับพวกเขาว่านักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆ ก็เคยเข้ามาพักอยู่จุดนี้หลายครั้งแล้วในอดีต แต่เพื่อความปลอดภัย จึงต้องซ่อมแซมให้มันแข็งแรง และพร้อมใช้งานได้อย่างเต็มที่ เวลาล่วงผ่านเลยไปกว่าสองชั่วโมง ความเงียบงันก็ค่อยๆปกคลุมผืนป่า แสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าไปสักพักแล้ว เหลือเพียงความมืดมิดหนาทึบ ที่กลืนกินทุกสิ่งภายใต้ยอดไม้ คุณนุชและสามีกลับมาจากการหาฟืน ซึ่งจุดนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักนัก และยังพอมองเห็นแสงจากกองไฟลางๆ ที่พรานเป็นคนก่อเอาไว้ก่อนหน้านี้ คุณนุชถือตะเกียงน้ำมันก๊าซที่เตรียมมา เพื่อก่อกองไฟที่ใหญ่ขึ้นอีกกองหนึ่ง ก่อนที่จะนำฟืนที่ตนกับสามีหามาได้ เติมลงไปจนเปลวไฟลุกโชน และแผ่ความสว่างออกไปรอบบริเวณนั้น ผ่านไปไม่นานนัก ทุกคนก็มานั่งล้อมกองไฟ เปิดอาหารกระป๋องที่ตุนมาเต็มเป้ เพื่อเติมพลังจากการเดินทางอันยาวนาน ในคืนนั้นกิจกรรมคงไม่มีอะไรมากไปกว่าการพักผ่อน และแม้ว่าจะเป็นเพียงอาหารกระป๋องธรรมดา แต่รสชาติของมันก็อร่อยจนน่าเหลือเชื่อ ซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากความเหน็ดเหนื่อย ที่ช่วยเพิ่มรสชาติของอาหารในมื้อนี้ คุณนุชบอกว่าบริเวณที่ขัดห้างนอน จะอยู่ห่างจากโป่งดินไม่มากนัก และสามารถเดินไปถึงได้โดยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที แต่มันก็ไกลพอที่จะไม่ไปรบกวนสัตว์ป่า คุณนุชหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมา แล้วหันเลนไปยังจุดนั้น แม้รอบๆจะยังมืดสนิท แต่มันก็มีตะเกียงน้ำมันก๊าซเก่าๆ ที่พวกเขานำไปแขวนไว้เพื่อให้ความสว่างพอสลัว เพื่อที่จะให้ลำแสงไปตกกระทบกับสัตว์ที่แวะเวียนมากินดินโป่ง ซึ่งมันก็เผยให้เห็นเป็นรางๆท่ามกลางความมืด ก่อนที่เธอจะนั่งซุ่มมองผ่านเลน จนกลายเป็นกิจกรรมพิเศษในค่ำคืนนั้น ในขณะที่คุณนุชกำลังเฝ้ามองผ่านกล้องส่องทางไกล สามีของเธอก็เอ่ยขึ้นมาด้วยความอยากรู้ว่า ตอนนี้มีสัตว์อะไรมากินดินโป่งบ้างแล้ว คุณนุชจึงบอกว่ามีสัตว์สี่ขาบางอย่างโผล่ออกมา แต่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสัตว์ชนิดไหน เธอตั้งใจจะส่งกล้องให้แฟนดูด้วย ทว่าก่อนที่จะทำเช่นนั้น เจ้าสัตว์ที่โผล่ผ่านเลนก็วิ่งหายลับเข้าไปในความมืด เมื่อสามีได้ทราบว่าสัตว์ที่คุณนุชเห็นหนีไปแล้ว เขาจึงหันไปถามกับพรานท้องถิ่น ว่าอยู่ในป่ามานานเช่นนี้ เคยพบเห็นสิ่งลี้ลับ หรือเหตุการณ์เหนือธรรมชาติบ้างไหม ซึ่งคำถามดังกล่าว ก็ทำให้สีหน้าของพรานเปลี่ยนไปทันที เขาดูเคร่งขรึมและเหมือนจะไม่สบายใจ เพราะในกฎของการเข้าป่า นอกจากการห้ามพูดถึงสัตว์ดุร้าย หรือสัตว์อันตรายอย่างเสือสิงห์กระทิงแรด มันก็ยังมีเรื่องของวิญญาณหรือว่าผีป่าที่ต้องห้ามพูดถึงเช่นกัน ก่อนที่คุณสายชนกับคุณศักดิ์จะรีบสะกิด แล้วเตือนเสียงเบาๆว่าเฮ้ย ไปถามอะไรอย่างนั้นทำไม อยู่ในป่าแบบนี้เขาห้ามถามถึงกันรู้ไหม สามีคุณนุชจึงรีบกล่าวขอโทษไปด้วยความรู้สึกผิด นอกจากนี้ตลอดทั้งคืนในคืนนั้นคณะของพวกเขาก็ยังเผลอฝ่าฝืนข้อห้ามของป่าไปหลายครั้ง เช่นเพื่อนของสามีที่ไปปัสสาวะรดโคนต้นไม้ใหญ่ ทั้งที่ไม่ได้ขอหรือว่าบอกกล่าวอะไร พอพรานถามว่าพวกเขาไปที่ไหนมา ทั้งคู่จึงบอกกับพรานแล้วก็ชี้ให้ดู ก่อนที่จะทำให้ได้รู้ว่า ต้นไม้ที่พวกเขาไปปัสสาวะรดเป็นต้นตะเคียน ซึ่งภายหลังก็มีการไปไหว้ขอขมาให้มันถูกต้องนะครับ นอกจากนี้ยังมีการหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกปาก โดยคุณนุชได้พูดแซวสามีของเธอว่า ทำไมสัตว์มันชอบกินดินโป่งขนาดนั้น มันอร่อยนักเหรอ ไหนเธอลองไปกินแล้วมาบอกรสชาติให้ฉันฟังหน่อยสิ ก่อนที่ทั้งคู่จะท้าทายกันเล่นๆ ว่าถ้ามีฝ่ายใดกล้าไปกินดินโป่ง อีกฝ่ายก็ต้องกินตาม การเล่นสนุกคล้ายจะเป็นการล้ำเส้นมากขึ้นเมื่อแฟนของคุณนุชหยิบปืนอัดลมขนาดเล็กที่ถูกดัดแปลงให้ใช้กระสุนโลหะขึ้นมาก่อนที่เขาจะไล่ยิงสัตว์เล็กๆที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ด้วยความคึกคะนองเสียงแกร็บของไกปืนและเสียงกระสุนกระทบกิ่งไม้ดังสนั่นจนส่งผลให้สัตว์เล็กใหญ่แตกออกจากต้นไม้พรานที่เห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาห้ามนะครับแต่กว่าที่ทุกอย่างจะหยุดลงก็มีสัตว์เล็กได้รับบาดเจ็บไปหลายตัว หลังจากที่ทานมื้อค่ำกันเสร็จเรียบร้อยแต่ละคนก็พากันปีนขึ้นห้างเพื่อพักค้างแรมท่ามกลางบรรยากาศผืนป่าที่มืดสนิท โดยตอนนั้นพรานก็ย้ำกับทุกคนเสียงเข้มว่าขึ้นไปแล้วห้ามลงมาจากห้างเด็ดขาดถ้าไม่มีเหตุอันจำเป็นเพราะยามค่ำคืนจะมีพวกสัตว์มีพิษสัตว์นักล่าและงูเขียวหัวจิ้งจกที่ออกมาหากินหากพลาดไปเหยียบก็อาจจะถูกมันฉกเอาได้ แสงจากกองไฟด้านล่างไหวกระเพื่อมทำให้เกิดเงาตกกระทบบนลำไม้กลิ่นควันอ่อนๆลอยคลอทำให้ทุกคนพยายามสงบกายใจและปิดเปลือกตาลงให้หลับ ซึ่งสิ่งที่พรานบอกเอาไว้ก่อนขึ้นห้างมันก็ถือเป็นกฎเหล็กของพรานที่รู้กันมาอย่างช้านานว่าเมื่อขึ้นไปบนห้างเมื่อไหร่เขาจะไม่พากันลงมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซึ่งมันก็แตกต่างจากป่าในสมัยนี้ที่ดูเหมือนจะอ่อนแรงลงตามสายตาของคนเมืองและคนแรกที่ฝ่าฝืนกฎก็คือสามีของคุณนุชโดยเธอจำได้ว่าตอนนั้นสามีของเธอมีการขยับร่างกายเล็กน้อยแล้วก็คล้ายกับว่าเขาจะลุกขึ้นมาแต่เธอก็ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูนะครับก่อนที่สักพักหนึ่งเธอจะได้ยินเสียงเรียกเบาๆมันเป็นเสียงเรียกชื่อและชวนให้ลงไปข้างล่างและน้ำเสียงก็ฟังดูคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด คุณนุชค่อยๆชะโงกหน้าลงไปจากห้างก่อนที่จะเห็นร่างของสามียืนอยู่ที่ใต้ห้างอย่างน่าฉงนเขากวักมือช้าๆเหมือนชวนให้เธอลงไปหา แสงไฟสีส้มจากกองไฟสะท้อนครึ่งหน้าให้เห็นเป็นลางๆยิ่งตอกย้ำว่าชายคนนั้นคือสามีของเธอ และเมื่อเหลือบกลับมามองที่ผืนเสื่อข้างกายก็พบว่ามันว่างเปล่าไม่มีใครนอนอยู่ คุณนุชจึงตัดสินใจปีนลงจากห้างอย่างไม่ทันคิด และทันทีที่เท้าสัมผัสเข้ากับพื้นดินชื้นๆสติของเธอก็ดับวูบไปอย่างกระทันหันและนับจากนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนจนกระทั่งรู้สึกเหมือนโดนฝ่ามือของใครมาตบเข้าที่แก้มเบาๆเมื่อค่อยๆลืมตาขึ้นมาภาพแรกที่คุณนุชเห็นก็คือใบหน้าของเพื่อนร่วมทริป ที่กำลังยืนล้อมเธออยู่สามีของเธอมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ก่อนที่คุณนุชจะถามเสียงแหบว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนมามุงดูกันแบบนี้แต่หลายเสียงกลับตอบขึ้นมาพร้อมกันว่าไม่รู้ตัวเลยหรอว่าไปทำอะไรมา เธอส่ายหน้าเบาๆแล้วเล่าแค่เพียงว่าได้ยินเสียงสามีเรียกให้ลงไปจากห้างแล้วก็เห็นอีกด้วยว่าเขายืนกวักมืออยู่ที่ข้างล่างจึงปีนลงมาจากห้างแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รับรู้อีกเลย ในขณะที่สติค่อยๆฟื้นกลับคืนมาทีละน้อยคุณนุชก็พลันรู้สึกถึงรสฝาดๆขมๆในปาก เหมือนเธอเพิ่งจะเคี้ยวอะไรปะแล่มปะแล่มที่มีกลิ่นคาวดินเธอลองขยับกรามเพื่อเคี้ยวแล้วก็รับรู้ถึงความสากกร่อนคล้ายกับมีเม็ดทรายติดค้างอยู่ตามร่องฟัน คุณนุชรีบถุยสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในปากออกมาขอน้ำจากสามีมาบ้วนปาก และระหว่างนั้นแต่ละคนก็เริ่มเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่เธอขาดสติให้ฟังว่ามันเกิดอะไรบ้าง สามีของคุณนุชเริ่มเล่าเหตุการณ์อย่างละเอียดเสียงของเขายังแฝงไปด้วยความสั่นเครือ โดยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ลงไปจากห้างหรือว่าไปที่ไหนเลยเขาไม่ได้ลงไปเรียกให้เธอลงจากห้างแต่อย่างใด และในตอนที่เกิดเรื่องเขาก็เห็นคุณนุชขยับตัวเพื่อลุกขึ้นจากเสื่อที่นอนอยู่ข้างกันอย่างช้าๆทั้งที่เธอยังหลับตาอยู่แท้ๆราวกับว่าตอนนั้นคุณนุชตกอยู่ในภวังค์จากนั้นก็ค่อยๆปีนลงไปจากห้างสามีจึงเข้าไปแล้วพยายามที่จะรั้งเธอไว้แต่ด้วยความที่เกรงว่าจะทำให้คุณนุชตกลงไปจากต้นไม้เขาจึงจำใจต้องปล่อยให้เธอปีนลงไปข้างล่างในที่สุด เมื่อเห็นท่าไม่ดีสามีจึงรีบปลุกพรานที่นอนอยู่ข้างกันให้ตื่นแต่พรานกลับทำแค่เพียงส่ายหัวพลางพูดเบาๆว่าปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเราทำอะไรไม่ได้นี่คือบทลงโทษของคนที่ไม่เคารพกฎ และถ้าเอ็งตามลงไปก็คงจะไม่ใช่เรื่องดี ก่อนที่คุณนุชจะหยิบตะเกียงขึ้นมาจุด แล้วเริ่มเดินไปยังจุดที่เป็นโป่งดิน พอใช้กล้องส่องดูก็เห็นว่าเธอก้มลงไปใช้มือหยิบดินที่ปนกับมูลสัตว์ใส่เข้าปากตนเองแล้วค่อยๆเคี้ยวมันอย่างอร็ดอร่อย ขณะเดียวกันคุณสายชนและคุณศักดิ์กลับต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ประหลาดพวกเขาต่างถูกผีอำจนขยับตัวไม่ได้โดยคุณสายชนบอกว่าเขาเห็นคุณศักดิ์กำลังบีบคอของตนเอง ในขณะที่คุณศักดิ์ก็เห็นคุณสายชนเข้ามาค่อมตัวเขาแล้วบีบคอเช่นกันและขณะที่กำลังออกแรงบีบคอกันอยู่นั้นร่างของพวกเขาก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ แม้ตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่จะพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่มันกลับไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากลำคอและในช่วงเวลาที่กำลังจะขาดอากาศหายใจ ทั้งคู่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากการถูกพลานสะกิด เมื่อได้สติตื่นขึ้นมาสู่โลกความเป็นจริงพลานก็บอกกับทั้งคู่ว่าอย่าส่งเสียงดัง แล้วชี้นิ้วไปยังจุดที่เป็นโป่งดินพอเหลือบไปมองทางสามีของคุณนุชก็เห็นว่าเขากำลังใช้กล้องส่องไปยังจุดนั้นอยู่พวกเขาทั้งสองคนจึงลองทำตามดูบ้างแล้วก็เห็นร่างของคุณนุชเริ่มมีอาการกระตุกเล็กน้อยก่อนที่จะลุกขึ้นยืนแล้วเริ่มทำท่าทางแปลกๆโดยการลงไปคลานกับพื้นเหมือนกับสัตว์สี่ขาแล้วเริ่มส่งเสียงคำรามจนดังมาถึงที่ห้าง วินาทีนั้นทุกคนก็ได้แต่อ้าปากค้างนะครับจ้องมองไปยังภาพตรงหน้าราวกับถูกตรึงไว้ด้วยมนต์สะกด จนในที่สุดร่างของคุณนุชก็เหมือนจะหมดแรงแล้วล้มลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นหลังจากนั้นพรานท้องถิ่นก็นำทุกคนลงไปจากห้างก่อนที่จะเข้าไปช่วยกันอุ้มร่างของคุณนุชกลับมาที่ใต้ห้างของพวกเขาพยายามปลุกให้เธอได้สติขึ้นมาจนกลายเป็นภาพที่คุณนุชเห็นว่าทุกคนกำลังยืนล้อมเธออยู่ เมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าสิ่งที่เธอเพิ่งจะกินเข้าไปมันคืออะไร คุณนุชก็ถึงกับสำรอกออกมาอย่างรุนแรงน้ำตาไหลพรากด้วยความขยะแขยงเธอขอร้องทุกคนให้รีบพาเธอกลับออกไปจากป่าในคืนนั้นเลยแต่พรานและทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการเดินทางออกจากป่าในกลางดึกตามที่ร้องขอเป็นเรื่องที่มันอันตรายเกินไป จนสุดท้ายเธอก็ต้องจำใจรอให้ถึงเช้าแม้จะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่สำหรับคุณนุชแล้วมันกลับเป็นเวลาที่ยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดคืนนั้นคุณนุชก็ยังคงเห็นภาพหลอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางครั้งก็เห็นเป็นเงาดำคล้ายกับควายป่าบางครั้งก็เห็นเป็นรูปร่างประหลาดที่ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นคนหรือว่าสัตว์จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงรุ่งสางเมื่อแสงแรกของวันค่อยๆไล่ความมืดออกไปจนหมดกลุ่มของคุณนุชก็เริ่มเก็บข้าวของแล้วเดินทางกลับ และเมื่อก้าวพ้นแนวป่ามาได้อย่างปลอดภัยความโล่งใจก็เอ่อล้นเข้ามาจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ซึ่งหลังจากที่ออกมานอกป่าได้สำเร็จ พรานท้องถิ่นก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าตามจริงแล้วสามีของคุณนุชน่าจะเป็นคนที่เจอดีมากกว่าเธอแต่ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนดวงแข็งสิ่งลี้ลับจึงเลือกเล่นงานคุณนุชเป็นเป้าหมายแทนแต่โชคยังดีที่เขาไม่ได้ต้องการทำให้ถึงแก่ชีวิต ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณนุชส่งเข้ามาจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเสมือนเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติมีทั้งความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวทุกพื้นที่มีกฎเกณฑ์ที่เราต้องถือปฏิบัติ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินป่านักผจญภัยหรือเป็นเพียงผู้มาเยือนเพื่อลิ้มรสบรรยากาศสักครั้งจงจำเอาไว้ว่าการเคารพสถานที่เคารพธรรมชาติและเคารพสิ่งที่เรามองไม่เห็นเป็นสิ่งที่พึงปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งเพราะโลกใบนี้ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเราได้เสมอไป ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ